เรากับบอลเป็นแฟนกัน เราสองคนคบกันมาได้สักพักแล้ว ไม่ว่าจะไปไหนเราก็ไปด้วยกันตลอด แต่เมื่อถึงวันสงกรานต์ขณะที่เราเดินออกไปข้างนอกกับแฟน จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วพูดว่า
นี่น้องสาวขอปะแป้งหน่อยได้ไหม
นี่แฟนผมนะครับ นี่คุณคิดจะทำอะไร อย่ามาลวนลามแฟนผมนะ
แค่ปะแป้งแค่นี้มันยากนักหรอครับ ถ้าคุณหวงขนาดนี้ ทำไมคุณไม่เอาไว้ที่บ้านเลยล่ะครับ ไม่ขังไว้ที่บ้านเลยล่ะ เอาออกมาเพ่นพ่านทำไม
แฟนเราได้ยินเท่านั้นแหละรีบดึงเราทันที แค่ปะแป้งไม่น่าจะเป็นอะไรนะตัว
แต่เขาไม่ชอบ เอาง่ายๆเลยไหม เขาหวงตัว เขาไม่อยากให้ใครมาทำแบบนี้ ไม่ว่าจะสงกรานต์หรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวเข้าใจเขานะ
หลังจากไม่ได้เล่นสงกรานต์มา3 ปี บอกเลยว่าปีนี้คึกคักมาก พอกลับมาถึงบ้าน ทั้งเราและก็แฟน หน้านี่ขาวมาเลย
Come on.
เออตัว เราไปเล่นสงกรานต์กันไหม
ปะ เขาก็ร้อนอยู่พอดีเลย ไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน
นี่แน่นี่แน่ เขาไม่ยอมเปียกคนเดียวแน่ นี่แน่นี่แน่